จุ๊บมาไหม
ของอย่างนี้ได้ไหม
Please ส้มเจนดีไหม ไปนอนโจทย์เล่นกาไป
Thank you
โน่นโน่นโน่นให้ป้าแนนนุ่น
ฝากไว้ก่อนนะคะ โอ้ยเสียงเพราะมากค่ะ
อืม
อืมนักร้องน่าจะร้อง
โล่มา
ถุงใหญ่กี่ซองต้องมาอ่านเม้นต์หน่อย
ถุงใหญ่มีกี่ซองสามสิบซองกันที่รักสามสิบโปรสามถุงใหญ่ๆนะคะ ลูกค้าโปรสามสามถุงใหญ่ๆนะในราคาเจ็ด
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะยูทำไมนะ ยูจะเอาอะไรนะ นี่คุยทางนี้ลูกยูทำไมนะ ยูอิ่มแล้วรู้จะกินอะไร ส้มอะไร จุ๊บมาไหม Please ส้มเจนดีไหม ไปนอนโจทย์เล่นกาไป โน่นโน่นโน่นให้ป้าแนนนุ่น